พีระพันธุ์ลั่นไม่ร่วมรัฐบาลเบี้ยล่างพรรคส้มพร้อมนำทัพรวมไทยสร้างชาติสู้ศึกเลือกตั้ง นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยถึงทิศทางการทำงานของพรรคท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองว่าในลำดับแรกตนขอยืนยันว่าพร้อมเดินหน้าในการดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อเป็นแม่ทัพของพรรครวมไทยสร้างชาติในการทำงานทางการเมืองต่อไปสำหรับกระแสข่าวเลือดไหลออกจากพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นในวันนี้ยังไม่มีเลือดไหลออกจากพรรคเพราะทุกคนยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่และยังมีผู้สนใจมาสมัครสมาชิกพรรคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนายพีระพันธุ์ยังได้เปิดเผยถึงจุดยืนของตนเกี่ยวกับการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาว่าหลังจากที่มีการตัดสินของศาลรัฐมนตรีการเมืองของไทยก็มีพัฒนาการทางการเมืองอย่างต่อเนื่องประเด็นสำคัญก็คือมีการพยายามนำพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติได้ประกาศตั้งแต่ต้นว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่สามารถร่วมมือด้วยได้เนื่องจากมีอุดมการณ์ทางการเมืองและแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากและมีการใช้วิธีการให้พรรคการเมืองนั้นมาลงมติสนับสนุนผู้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาลแต่เป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ระหว่างกันซึ่งสำหรับตนเห็นว่าแนวทางเช่นนี้ไม่ถูกต้องทางการเมืองเพราะจะทำให้รัฐบาลกลายเป็นเบี้ยล่างทางการเมืองของพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนอกจากนี้ตนยังเห็นว่าวิธีการดังกล่าวอาจเป็นการผิดกฎหมายพรรคการเมืองในการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งจากสองเห็นผลข้างต้นทำให้ตนมีความเห็นว่าไม่สามารถลงคะแนนเสียงสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีได้ในขณะนั้นทั้งที่โดยส่วนตัวตนเคารพและรักท่านอนุทินมากและคิดว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่วิธีการในการจัดตั้งรัฐบาลในรูปแบบนี้ไม่ใช่วิธีทางที่ถูกต้องต่อมาทางพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการติดต่อในการเพิ่มเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วยแนวทางแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แต่ไม่ร่วมรัฐบาลนั้นซึ่งตนยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ดังนั้นตนจึงมีความเห็นว่าถ้าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลด้วยการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ก็ไม่สามารถสนับสนุนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เลยสำหรับผมคิดว่านี่เป็นวิธีการทางการเมืองที่ไม่ถูกต้องและจะทำให้รัฐบาลกลายเป็นเบี้ยล่างของพรรคการเมืองอื่นซึ่งไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งในทางการเมืองเป็นสิ่งที่เกิดไม่น่าจะเกิดขึ้นและผมรับไม่ได้นายพีระพันธุ์กล่าวอย่างไรก็ดีในส่วนการบริหารจัดการพรรคจะต้องมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคซึ่งเบื้องต้นนายพีระพันธุ์ได้มีการหารือกับผู้บริหารระดับสูงของพรรคว่าหากแนวทางเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องทางการเมืองเช่นนี้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่สามารถรวมรัฐบาลได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามโดยก่อนการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรครวมกับสสพรรคนายพีระพันธุ์มองว่าเมื่อการเมืองเดินมาถึงสถานการณ์เช่นนี้น่าจะจบลงด้วยการยุบสภาจึงยังไม่มีมติของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเพียงการหารือแลกเปลี่ยนความเห็นกันเท่านั้น ต่อมาปรากฏว่าการยุบสภาไม่สามารถทำได้ประกอบกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของพรรคหลายคนได้สอบถามและแสดงความคิดเห็นว่ากรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติควรมีมติที่ชัดเจนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครวมไทยสร้างชาติจึงมีการเชิญประชุมกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเร่งด่วนในวันพุธก่อนการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนายพีระพันธุ์เปิดเผยว่าในการประชุมกรรมการบริหารพรรคครั้งนั้นกรรมการบริหารพรรคสามท่านเห็นด้วยกับแนวทางของตนมีกรรมการบริหารพรรคหนึ่งท่านเห็นว่าหากท่านอนุทินยืนยันว่าจะไม่มีการแตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองและยืนยันว่าจะไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวดหนึ่งและหมวดสองควรจะต้องสนับสนุนท่านอนุทินส่วนกรรมการบริหารพรรคสองท่านเห็นว่าควรให้เป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วหากมีมติทางใดทางหนึ่งจะเกิดปัญหาในพรรคได้จึงไม่มีการพูดถึงมติของกรรมการบริหารพรรคแต่แจ้งผลความเห็นของกรรมการบริหารพรรคว่ามีความเห็นกี่แนวทางอย่างไรบ้างและให้เป็นเอกสิทธิ์ดุลพินิจของสสโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติได้ลงมติเลือกท่านอนุทินสามสิบสามเสียงไม่ประสงค์ลงคะแนนสามเสียงซึ่งตนยืนยันว่าในพรรคไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นและทุกอย่างก็เดินหน้าตามกระบวนการต่อไปนายพีระพันธุ์กล่าวต่อไปว่าสำหรับกระแสข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาติถูกซื้อตนขอยืนยันในส่วนของตนว่าตนไม่มีทางโดนซื้อเด็ดขาดส่วนกรณีที่มีการโจมตีว่าตนหวังตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นตนขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและไม่มีการหารือในการเสนอชื่อของตนในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะหากคิดในทางการเมืองแล้วเมื่อพรรคมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วแต่ไปดึงแคนดิเดตทางการเมืองจากพรรคอื่นมาแทนแบบนี้ในทางการเมืองจะเสียหายเป็นอย่างมากตนจึงยืนยันได้ว่าเรื่องที่ว่ามานี้ไม่เป็นความจริงและสำหรับตนถ้าจะได้รับเลือกนายกรัฐมนตรีจะต้องมีศักดิ์ศรีซึ่งแนวทางนี้ไม่ใช่แนวทางที่ไม่ศักดิ์ศรีพรรคการเมืองก็เหมือนกับชีวิตมนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นไม่มีใครที่ชีวิตราบรื่นมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสุขเพียงแต่ว่าแต่ละคนเมื่อเจอปัญหาแล้วท้อไหมพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ใช่เป็นพรรคแรกที่เพิ่งเกิดและเจอปัญหาแต่พรรครวมไทยสร้างชาติจะผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ส่วนตัวผมไม่เคยท้อเพราะว่าความจริงในชีวิตก็เจอปัญหามาเยอะอยู่แล้วนี่ก็เป็นอีกแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตแนวทางการทำงานของผมคือทำทุกอย่างให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่เราทำได้ทำไม่สำเร็จก็ต้องยอมรับว่ามันทำไม่สำเร็จแต่ว่าทำให้ดีที่สุดให้มากที่สุดให้เต็มที่ได้เท่านี้ก็เท่านี้ผมจะไม่ติดยึดกับคำพูดคนอื่นเพราะว่าคนอื่นไม่รู้ดีเท่าตัวเราผมติดยึดกับตัวเราเองว่าเราทำดีหรือยังเราทำถูกต้องไหม เราไม่มีทางทำให้คนถูกใจไม่มีวันทำให้ทุกคนพอใจแต่เราทำในสิ่งที่ต้องทำหรือเปล่าทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับบ้านเมืองกับส่วนรวมหรือเปล่าผมคิดว่าแนวทางการทำงานของผมแบบนี้ที่ทำให้ผมเดินหน้ามาจนถึงวันนี้ได้นายพีระพันธุ์กล่าวนายพีระพันธุ์กล่าวต่อไปว่าในเรื่องของการแก้ไขเรื่องของพลังงานว่าเรื่องการจัดการกับปัญหาพลังงานของตนนั้นสะท้อนถึงแนวทางการทำงานของตนเป็นอย่างดียกตัวอย่างเช่นค่าไฟที่เมื่อตนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่าไฟอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อหน่วยแต่ในวันนี้ค่าไฟเหลือเพียง สามจุดเก้าสี่ บาทต่อหน่วยเท่านั้นและไม่มีการปรับขึ้นค่าไฟและค่าแก๊สแม้แต่ครั้งเดียวสิ่งเหล่านี้เกิดจากวิธีการทำงานของตนคือทำให้ดีที่สุดให้เต็มที่สุดท้ายแล้วได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นและหากเดินหน้าต่อไปจนครบวาระตนยืนยันว่าราคาน้ำมันจะสามารถควบคุมได้และประเทศไทยจะมีคลังน้ำมันสำรองของประเทศที่เป็นของรัฐเพื่อความมั่นคงไม่ใช่ของเอกชนสำหรับความคืบหน้าของกฎหมายต่างๆนั้นกฎหมายฉบับแรกคือกฎหมายส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์เซลล์นั้นตนหวังว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะเดินหน้าต่อในส่วนของกฎหมายควบคุมราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและกฎหมายคลังน้ำมันนั้นกฎหมายฉบับแรกคือการควบคุมราคาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยและกฎหมายคลังน้ำมันนั้นใกล้แล้วเสร็จซึ่งกฎหมายทั้งสองฉบับนี้จะต้องเสนอคู่กันเพื่อปรับโครงสร้างราคาน้ำมันได้ทั้งกระบวนการโดยนายพีระพันธุ์ยืนยันว่าจะต้องมีการเดินหน้ากฎหมายทั้งสองฉบับนี้ต่อโดยผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎรแต่ด้วยเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่จะต้องยุบสภาในสี่เดือนนี้คาดว่าไม่น่าจะสำเร็จด้วยสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้นายพีระพันธุ์ยังกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งหลังการยุบสภาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสี่เดือนนี้ว่าเมื่อเป็นพรรคการเมืองจะต้องมีความพร้อมในการลงรับเลือกตั้งตลอดเวลาอยู่แล้วเมื่อมีความชัดเจนเช่นนี้เกิดขึ้นจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ทุกด้านโดยเฉพาะผู้สมัครลงรับเลือกตั้งในนามพรรครวมไทยสร้างชาติโดยทางพรรคพร้อมที่จะหาตัวแทนที่พร้อมจะเดินหน้าสู้ให้ทุกปัญหากับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานและเรื่องของความไม่เป็นธรรมในสังคมซึ่งในระยะเวลาของการทำงานที่ผ่านมาตนเชื่อว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราพูดแล้วเราทำและเราเดินหน้าทำงานตลอดเวลาทุกคนที่สนใจร่วมอุดมการณ์และเดินหน้าทำงานตามแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติคือพรรคที่มาทำงานการเมืองเพื่อประโยชน์ของชาติไม่ได้มาเพื่อเล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์เพราะพรรครวมไทยสร้างชาติคือพรรคของคนทำงานหากใครมีแนวทางเดียวกันขอเชิญชวนให้มาร่วมทำงานด้วยกันครับนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคกล่าวในตอนท้ายอย่างไรก็ตามไม่ได้มีการตั้งคำถามถึงข้อเท็จจริงกรณีปัญหาความขัดแย้งกับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ที่ได้ลาออกจากเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งนายพีระพันธุ์ไม่ได้ชี้แจงหรือพูดถึงในประเด็นดังกล่าว